ต้นเคยมีแฟนชื่อเมย์ทั้งคู่รักกันมาก สัญญากันว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไป แต่วันหนึ่ง ต้นเมาดันพลาดท่าไปมีอะไรกับเพื่อนของเมย์ เมย์รู้เสียใจมาก โดนทรยศทั้งคนที่รักและเพื่อนสนิท เมย์เลยคิดสั้น กระโดดตึกเสียชีวิต ต้นรู้สึกผิดมาก เลยเก็บตัวอยู่ในห้องไม่ไปไหน มีอยู่คืนหนึ่ง มีเสียงเคาะประตูสามครั้ง ก๊อก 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 เขาเดินไปเปิดประตูแต่ไม่พบใคร จนเขาหันกลับเข้าห้อง ก็เห็นเมย์ยืนอยู่ในมุมมืด ดวงตากลวงโบ ใบหน้าฉีกยิ้มผิดรูป เมย์พูดว่า ไหนบอกจะรักกันตลอดไป ทรยศฉันทำไม ต้นร้องลั่น พยายามหนี แต่ไฟในห้องก็ดับพรึบ ก่อนทุกอย่างจะเงียบ เหลือเพียงเสียงกระซิบเย็นเยือกข้างหูว่า ถ้าอยู่ด้วยกันตอนมีชีวิตไม่ได้ งั้นก็ไปอยู่กับเมย์สิ หลังจากนั้นสามวัน คนในคอนโดได้กลิ่นเหม็นเน่าจากห้องของต้น นิติเลยนำกุญแจมาไขเข้าไปในห้อง พบร่างของต้นนอนตาเบิกโพลงอยู่ในห้อง มือของเขากำรูปเก่าๆของเขากับเมย์ไว้แน่น หลังจากนั้นห้องของต้นก็ถูกปิดตาย ห้องข้างๆก็ย้ายออกกันหมด เนื่องจากได้ยินเสียงผู้ชายร้องไห้ บางวันก็ได้ยินผู้หญิงหัวเราะ ใครที่แอบฟังก็จะได้ยินตะโกนออกมาจากห้องว่า อย่ามาเสือก คอนโดนั้นก็ร้างไปเลย เพราะคนออกกันหมด ไม่มีใครมาอยู่ แม้จะลดค่าเช่าจนถูกก็ตาม